ท่านผู้เฒ่าอั๋งฉันไม่ใช่ลูกสาวของคุณหรอกนะคะ ฉันชื่อหลินซูเอ๋อค่ะ หลินซูเอ๋อเหรอ แต่ทำไมน้ำเสียงของเธอเหมือนกับหลินซินซินเลยล่ะ ความเดิมที่แล้ว ต้องขอโทษที่ก่อนหน้านี้ฉันโกหกคุณนะคะ ที่จริงฉันคือหลินซูเอ๋อเองค่ะ ก่อนหน้านี้ฉันใช้เทคนิคในการแต่งหน้าในการเปลี่ยนโฉมหน้าตัวเอง เพราะฉันอยากเข้าวงการบันเทิงจริงๆ แต่ก็ไม่อยากให้ใครมาวิจารณ์ในตัวฉัน อีกอย่าง ฉันก็ยังเป็นแฟนของผัวชิงอ่างด้วย แฟนคลับของผัวชิงอ่างนั้นมีมากเกินไป ฉันกังวลว่ามันจะส่งผลกระทบต่องานของฉัน ฉันก็เลยแต่งหน้าแปลงโฉมเพื่อที่จะเข้าทำงานได้อย่างราบรื่น เล่ห์ผลที่ฉันใช้หน้านั้นก็พบคุณมาโดยตลอดค่ะ ก็เพราะว่าฉันกลัวว่าคุณจะตกใจ ก็เลยปิดบังความจริงกับคุณมาโดยตลอด แต่ตอนนี้ฉันตัดสินใจใหม่แล้วล่ะค่ะ ขอแนะนำตัวใหม่นะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้เฒ่าอั๋ง ฉันชื่อหลินซูเอ๋อนะคะ เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยยิงเจินค่ะ คุณตาจะโกรธฉันไหมนะ จะว่าไปฉันก็โกหกเขามานานเหมือนกัน นายท่านครับ ผู้หญิงที่ชื่อว่าหลินซินซิน ไม่สิ คุณหลินซูเอ๋อ นี่เธอพยายามวางแผนเพื่อที่จะใกล้ตัวนายท่านหรือเปล่าครับ แต่ทุกครั้งที่นายท่านป่วย สีหน้าเธอก็จะดูกังวลมากๆ เหมือนจะเป็นความรู้สึกจากใจจริงนะครับ นั่นสินะ ไม่ว่าก่อนหน้านี้เธอจะปิดบังตัวตนของเธอ แต่เธอก็ดูเป็นคนจริงใจ คงไม่ใช่คนที่คิดร้ายกับฉันหรอกนะ ว่าแต่นายรู้สึกเหมือนฉันไหมว่าหลินซูเอ๋อหน้าคล้ายกับจิงเจียวมากเลย แต่มันดูเหมือนจิงเจียวมากกว่าโม่งเชียวอีกนะ อย่างกับว่าเธอมาจากแม่พิมพ์เดียวกันกับจิงเจียวเลยเนี่ย เป็นไปได้ไหมว่าจิงเจียวจะมีลูกสาวสองคน เธอกับโม่งเจียวอาจจะเป็นพี่น้องท้องเดียวกันก็ได้นะ โครงหน้าโครงคิ้วดูใกล้เคียงกับลูกสาวฉันมาก ถ้าสองคนนั้นยืนอยู่ด้วยกัน ใครก็ต้องบอกว่าเป็นแม่ลูกกันแน่ๆ แต่ว่าเธอไม่มีสร้อยประจำตระกูลนี่ครับ ถ้าคุณหนูใหญ่มีลูกสาวสองคนจริงๆ แล้วทำไมถึงให้สร้อยเส้นนั้นกับคุณหนูม่วงเจียวคนเดียวล่ะครับ ไม่หรอก ทุกอย่างมันไม่ได้ยากอย่างที่คิด นายไปสืบข้อมูลทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับลินซูเอ๋อมาให้ฉัน เมื่อกี้เธอเพิ่งบอกว่าเธอเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยยิงเจิน นายรีบไปสืบประวัติเธอมาให้เดี๋ยวนี้เลย ทุกครั้งที่ฉันมองเธอ ก็รู้สึกได้ว่าเหมือนเราจะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกว่าคนทั่วไป ไปตรวจสอบมาให้ดีล่ะ ถ้าเกิดเธอเป็นลูกของชิงเจียวแล้วก็ ฉันจะไม่มีทางปล่อยให้เธออยู่อย่างโดดเดี่ยวแบบนี้แน่นอน รับทราบครับ นี่ฉันอุตส่าห์อยู่กับผู้เฒ่าอ่างมาตั้งนานแต่มันก็เปล่าประโยชน์เหรอเนี่ย แค่นั้นนั่นเข้าใกล้นิดเดียวก็ทำให้รู้สึกว่าเป็นหลานสาวเลยเหรอ แม้ว่าฉันจะกี่รอบกี่รอบ ที่จงใจจะขโมยของลินซูเอ๋อมันก็เปล่าประโยชน์ทุกครั้งเลยหรือไง ทันทีที่นางนั่นโผล่ออกมาแผนการของฉันก็ล้มเหลวไม่เป็นท่า หลินซูเอ๋อไม่ว่าฉันจะทำอะไรก็แพ้เธอไปทุกเรื่องเลยงั้นเหรอ ฟุบ <laughs> งั้นฉันจะสั่งสอนแก ให้รู้ว่าผลกระทบจากการทำลายแผนของฉันมันเป็นยังไง สถานการณ์ตอนนี้ย่ำแย่ที่สุดเลยไม่คิดว่าจะถูกไล่ออกจากบ้านตระกูลหลังในสถานการณ์แบบนี้ ตอนนี้คุณตาคงรู้สึกแย่กับฉันมากเลยสินะ ฟุบ รอนานหรือเปล่ารีบขึ้นรถเร็วเข้า ไม่นานหรอก กลับบ้านไปวางแผนใหม่ดีกว่า ฟุบ โอ๊ย ระวัง เอ๊ะ ซูเอ๋อนี่คุณกำลังจะหาลองสถานที่ใหม่ๆอยู่เหรอ เปล่าสักหน่อยรีบขับรถเถอะ เมื่อกี้ฉันบังเอิญเป็นตะคริวที่ขาก็เลยสะดุดล้มเท่านั้นเอง รีบกลับบ้านกันเถอะฉันหิวแล้ว โอเค เรื่องเล่าขนมหวานตอนจูบ ไม่ได้เป็นอะไรมากคุณแค่ขับรถเป็นเวลานานร่างกายก็เลยรู้สึกล้าบวกกับอากาศเริ่มหนาวทำให้ร่างกายขาดน้ำนะ ก็เลยทำให้คุณปากแห้ง เอ๊ะ คุณหมอลินครับผมคิดว่าร่างกายของผมขาดการจูบนะ อาการแบบนี้รักษาด้วยการจูบเยอะๆก็จะหายดี นี่ฉันต่างหากที่เป็นหมอนะ อ้าย เอ๊ะ ฟุบ ผัวจริงอ่างนี่คุณทำอะไรเนี่ย อยู่นิ่งๆสิ เมื่อกี้คุณเป็นตะคริวที่ขาไม่ใช่หรอ ขอตรวจสอบดูหน่อยว่าคุณมีอาการบาดเจ็บที่อื่นอีกหรือเปล่า ตรวจบ้าบออะไรกัน นี่คุณกำลังหาข้ออ้างอยู่ไหมเนี่ย ตรงคอไม่มี ตรงท้องไม่มี ฟุบอ้า ที่หลังก็ไม่มี เอ๊ะ ฟุบ อย่าวิตกกังวลอย่างนี้จะได้ไหม ก่อนหน้านี้คุณก็อยู่ตัวคนเดียวมาตั้ง20 กว่าปี ไม่เห็นมีเรื่องอะไรที่คุณต้องกังวลเลย แต่ดูสภาพคุณตอนนี้สิ พอมาคบกับฉันก็ทำให้คุณกลายเป็นผู้ชายที่ขี้กังวลเลยเหรอเนี่ย จะว่าไปช่วงนี้เขาก็ไม่แผ่วเรื่องบนเตียงเลยนะ ทำการบ้านมากไปมันทำให้รู้สึกลำบากจริงๆ แล้วยังไงต่อแล้ว ตลอด20 ปีที่ผ่านมาผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าการที่ได้อยู่กับคุณนั้นมันดีแค่ไหนเนี่ย เพราะฉะนั้นผมต้องใช้เวลาที่อยู่กับคุณให้คุ้มค่านะ ผัวชิงอาง ซูเอ๋อที่รักช่วยตอบสนองผมหน่อยได้ไหม คืนนี้ก็เป็นอะไรไปนะ ฉันรู้สึกแปลกๆตั้งแต่ตอนที่ขึ้นรถแล้ว ซูเอ๋อ ซูเอ๋อของผม ผมโคตรจะรักคุณเลยนะ ถ้าหากผมขาดคุณไปแล้วก็ผมจะต้องเป็นบ้าตายแน่เลย วันรุ่งขึ้น เอ๊ะ กริ๊ง ฮัลโหลวันหลังรู้ว่ามีเรื่องอะไรแต่เช้าเนี่ย นี่คุณโนลินลืมเรื่องที่เธอขอให้ฉันเมื่อวานนี้ไปแล้วหรือไงเนี่ย เรื่องที่เธอขอให้ฉันช่วยฉันทำให้แล้วนะเสร็จสิ้นภารกิจเป็นอันเรียบร้อยแล้วล่ะฉันก็เลยรีบโทรมาบอกเธอนี่ไง หลังจากที่ฉันปล่อยข่าวเรื่องยาสมุนไพรนั่นได้ไม่นานก็มีคนมาติดต่อฉันเลยล่ะ มีโอกาสเป็นไปได้สูงว่านั่นน่ะคือแคทเธอรีนนะ เสร็จฉันละ อีกฝ่ายดูระมัดระวังตัวมากฉันยังไม่รู้แน่ชัดว่าใช่แคทเธอรีนจริงๆหรือเปล่านะ ไม่เป็นไรถ้าพวกเขายิ่งระมัดระวังเท่าไหร่เราก็ต้องดำเนินแผนให้มันรอบคอบมากขึ้น ว่าแต่ช่วยรบกวนนายช่วยโปรโมทให้หน่อยได้ไหมฉันอยากจะปล่อยยาพวกนี้ให้มันขยายความนิยมในพวกหมู่คนรวยนะ แคทเธอรีนวางกลยุทธ์มาหลายปีแล้ว พวกคนชั้นสูงบางกลุ่มก็คงจะต้องโดนเธอครอบคลุมแน่ๆ แม้ว่าแวดวงคนพวกคนชั้นสูงจะไม่ได้กว้างขวางสักเท่าไหร่ แต่แหล่งข่าวกรองนั้นแม่นยำ แค่พวกเราแนะนำต่อๆกันก็จะสามารถดึงดูดคนของแคทเธอรีนมาได้แน่นอน บ่ายนี้มีการประชุมเรื่องประมูลยา จะมีการรวบรวมคนดังและคนรวยจากทุกสาขาอาชีพ ถ้าอ่างอนุญาตให้เธอมา ฉันก็พร้อมจะพาเธอไปนะ โอเค ฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละ ช่วยจองที่ให้ฉันหน่อยได้ไหม เดี๋ยวฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละ โอหลางโย่บอกว่าได้เบาะแสเกี่ยวกับแคทเธอรีนด้วยแหละ เขาบอกว่าจะพาเราไปที่หนึ่งนะ เราไปด้วยกันดีไหม เอ๊ะ เป็นอะไรไปช่วงนี้คุณทำงานหนักจนเพลียใช่ไหม ช่วงนี้ผัวชิงออกจากบ้านเร็วแถมกลับบ้านค่ำ เขาเครียดกับงานมากเกินไปไหมนะ ถ้างั้นคุณไปจัดการงานของบริษัทของคุณก็ได้นะ อย่าฟุ้งซ่านล่ะ เดี๋ยวฉันจะจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อยเอง อย่าลืมสิว่าแฟนของคุณคือผู้หญิงที่แข็งแกร่งแถมฉลาดอีกด้วยนะ แปลกๆแฮะ เหมือนเขาจะมีเรื่องกังวลอยู่ในใจนะ จุ๊บ เป็นเด็กดีนะ ถ้าเกิดมีเรื่องอะไรไม่สบายใจแล้วก็นะ รอฉันกลับมาแล้วค่อยนั่งคุยกันตอนเรากินมื้อเย็นกันเนอะ ตอนนี้ฉันต้องตรวจสอบเบาะแสของแคทเธอรีนก่อน แล้วค่อยกลับมาคุยกับเขาทีหลังแล้วกัน ครับ ผมจะรอคุณกลับมานะ งั้นฉันไปแล้วนะ อดทนรอไปก่อนนะ ขอโทษนะ ซูเอ๋อ ครั้งนี้ผมคงจะทำให้คุณผิดหวัง ฉันจะยอมรับข้อเสนอของเธอ ขอแค่เธอไม่ทำร้ายซูเอ๋อ <laughs> ฉันไม่ได้หวังให้คุณรักนางหลินซูเอ๋อมากจนงอหัวไม่ขึ้นแบบนี้หรอกนะ เพราะว่ามันจะทำให้คุณถูกฉันเล่นงานได้ง่าย แต่คุณกลับรักนางนั่นมากเกินไป น่าเสียดายจังเลยนะ ฉันละชอบที่คุณเป็นแบบนี้จริงๆ เดี๋ยวฉันจะส่งที่อยู่โรงแรมไปให้นะ คืนนี้คุณต้องอยู่กับฉัน อ่างมาแล้วเหรอคะ มานี่สิ ฉันอยากอยู่ใกล้คุณมากกว่านี้นะ อ่างรู้ไหมว่า 2-3 วันนี้ฉันคิดถึงคุณมากแค่ไหนนะ ฉันชอบคุณ ตั้งแต่ฉันยังเด็ก ฉันอยากให้คุณอยู่ใกล้ๆฉัน แต่คุณมักบอกฉันว่าไม่มีเวลาว่าง มีแค่ตอนที่เซียวซูขอให้คุณช่วยไปรับฉันเท่านั้น คุณถึงมองมาที่ฉันมากขึ้นน่ะ ฉันรู้ว่าถึงแม้ภายนอกของคุณจะเย็นชา แต่ภายในใจเป็นคนที่สุภาพและเคารพผู้ใหญ่ นั่นเป็นเหตุผลที่คุณสัญญากับเซียวซูว่าคุณจะดีกับฉัน ที่จริงแล้วคุณก็อยากได้รับการดูแลและความห่วงใยจากผู้ใหญ่ใช่ไหมล่ะ ฉันจำได้ว่าเมื่อก่อนเซียวซู่ห่วงใยฉันมาก คุณมักจะจ้องมองเราเมื่อเราอยู่ด้วยกัน จ้องแบบตาไม่กระพริบเลยล่ะ เมื่อมีการประชุมระหว่างสองครอบครัวของเรา คุณก็ได้แต่จ้องมองเด็กน้อยคนอื่น ที่ได้รับความดูแลเอาใจใส่จากแม่อยู่เสมอ ถึงคุณจะไม่ค่อยเอ่ยปากพูดออกมา แต่ว่าฉันมองออกนะ ฉันชอบคุณ ไม่ว่าแม่ของคุณจะเลวสักแค่ไหน ฉันก็อยากแต่งงานกับคุณ ฉันเต็มใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณนะ ฉันอุตส่าห์ตั้งใจทำเพื่อคุณมาตั้งนาน จู่ๆก็โดนนางนั่นขโมยไป แต่ฉันไม่แก้แค้นได้ยังไงล่ะ เพราะฉะนั้นคุณอย่าโกรธที่ฉันทำร้ายนางนั่นเลยนะ ที่ฉันทำไปทั้งหมดก็เพราะคุณ ส่วนนางหลินซูเอ๋อนั่นน่ะ มันสมควรตาย หุบปาก ก็ได้ ฉันใช้การกระทำของฉันแสดงให้คุณดูว่าฉันรักคุณมากแค่ไหนก็แล้วกัน